ก่อน
อะไรนะคะ
หนูเอาเรื่องมาก่อน
นะอะไรนะลูกเอามาคืนเตี่ยก่อนลูก เอากิโลมาคืนเตี่ยก่อนลูก
เดี๋ยวหนูให้
ทำไมอ่ะ
เด็ดเดียวเดี๋ยวหนูให้ เด็ดเดียวเดี๋ยวหนูให้แป๊บเดียวแป๊บเดียวพอ เดี๋ยวหนูให้
เอามาให้เตี่ยก่อนเอามาให้เตี่ยก่อน
เดี๋ยวหนูให้แป๊บเดียว
เดี๋ยวพังลูก มาเอามาให้เตี่ยลูก เอามาให้เตี่ยลูกมา
เดี๋ยวหนูให้ แป๊บเดียว อยู่ หนูให้
เสร็จยัง
ยังหนูทำให้เสร็จก่อน
ไหนทำอะไรลูก คืนเตี่ยคืนเตี่ยได้แล้วลูก มาคืนเตี่ยเร็ว ลินมาคืนเตี่ยมา มาคืนเตี่ยเร็ว เสียเปล่า
ไม่เสีย
ฮะ เนี่ยตัวเลขมันเสียนะลูก เห็นไหมเสียไหม
ให้เสีย เนี่ยเสีย
เสียไหม
เสียสิ
อ้าวหนูทำเตี่ยเสียสิ ทำไงอ่ะ ใช้เตี่ยมาเลยนะ
นี่หยุดแล้ว
หยุดแล้ว เสียแล้ว เสียแล้วเนี่ยเลขขึ้นมั่วเลย
เสียจ๋าเสีย
เสียสิหนูทำเสีย ใช้เตี่ยมาด้วย ซื้อใช้เตี่ยด้วยนะ มีตังค์เปล่า
เน็ตหมด
ไม่ใช่แบตหมดมันเสีย
เสีย
หนูทำของเตี่ยเสีย
เสีย
ใช้เตี่ยด้วย
หนูชี้เตีย
เอาตังค์มีตังค์เปล่า
มีตัง
ไหนเอาตังค์มาใช้เตี่ยด้วย เอาตังค์มาใช้เตี่ยเลย
เดี๋ยวเป๋า ของหนูตังไปไหน
หนูมีตังค์ด้วยเหรอ
หนูมีตังด้วย
มีเท่าไหร่
นี่หนูมีตัง
ไหนไหน
นู่นหนูมีตังด้วย
ไหนตังใคร
ตังหนู
ไหนตังหนู
นู่น
ไหนไหนหยิบมาดูเดี๋ยวตังไหน
ตังนี้
ไหนไหนมาดูเดี๋ยวตังอะไร
ตังหนู
ไหนตังหนู
ตังสี ตอนที่ให้เดียว
ไหนอ่ะไหนอ่ะ หยิบมาสิเตี่ยยังไม่เห็นเลยไหนหยิบมาดูดิ
นี่ไง นี่
ไหน ไอ้นี่มันตังใคร
ของหนู
ตังหนูแผนไหนกระเป๋าตังเตี่ย กระเป๋าตังเตี่ยไม่ใช่หรอ
นี่ หนู มีนี่ด้วยนี่
นี่อะไรลูก
หนู มีที่กดด้วย
อะไร
หนู ชี้
เขาเรียกบัตรเครดิตลูก
บัตร
เครดิต
เครดิต
เออ
ชี้ให้กดเดีย
แต่มันของเตี่ยนะไม่ใช่ของหนู
ของหนู
ของหนูตอนไหน
ของหนูตัวนี้
มันของเตี่ย
มันของหนู
เอ้ยเอาตังค์มาใช้เตี่ยก่อนทำกิโลเตี่ยพัง
ไม่เอา
ไอ้ลิงกิโลเตี่ยพังเอาตังค์มาใช้ก่อนเร็ว